ครับ
เพชรศรีธนญชัย ปานิวัฒน์ยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปานิวัฒน์ครับ
อยู่ที่
กรุงเทพครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพนี่เองอยู่ตรงไหน
ครับ อยู่แถว เจริญนคร
<laughs> แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมันอยู่นั่นตอนนี้
มีพี่ๆน้องๆในค่าย
พวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
15 ย่าง 16ครับ
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
50 นิดๆครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินครับ
<laughs> วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรภูไทยเคยต่อยเขาไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียววันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนเขาไปครับ
ออกพลาดแพ้คะแนนเขาแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
แพ้ราคา
แพ้ละอ๋อราคาแต่ที่อาวุธนี่คือไม่มีไม่หนีกัน
ไม่ แพ้
คือเบียดกันเนี่ยนะ
ครับ
แต่ไปราคาไปทางเขา
ครับ
เรามีพลาดอะไรไหมวันนั้นคิดว่าหรือไม่
วันนั้นพลาดไม่ได้ซ้อมมา
อ๋อ
ตอนนั้นซ้อมอยู่ที่ระยองไม่มีคู่ปล้ำคู่ซ้อม
ยัง อ๋อต อนนี้มาวันนี้คือมาล้างตากันเลย
เต็ม พร้อมมาล้างตา
วันนั้นต่อยเวทร้อยไหร่วันนั้น
102ครับ
102วันนี้ต่อย103
ใช่ครับ
คือมาล้างตากันเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
คิดว่าวันนี้ออกคืนได้ไหม
ได้ครับ
ตั้งใจเลย
ตั้งใจ
ไฟถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด103
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีเลยมาสบาย
ครับ
ร่างกายเต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ครับ
วันนี้ปึ๊กเลย
ใช่ครับ
คิดว่ามาชูเราแน่นอนวันนี้นะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับประมาณ
3 นิดๆ3 กว่า
3 โลกว่าได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณของเรา
ครับ 50 60 กว่าครั้ง
อันนี้เรามาซ้อมที่นี่ครั้งแรกเลยใช่ไฟแรกเลยใช่เวที
ใช่ครับ
มาซ้อมค่ายนี้เนาะแต่ก่อนนี้เราซ้อมอยู่ที่ ค่าย
ระยองครับค่ายส.ตระกูลครับ
ที่ระยอง อ๋อที่นู่นตอนนี้มาเอาที่นี่หาคู่ปั้มคู่ซ้อมแน่นเลย
ครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
60 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สุพรรณบุรีครับ
เด็กสุพรรณเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเย็นนี้ครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอน
พร้อมมาล้างตาพร้อมมาชนะคืน
ครับ ใช่
เปิดหัวคู่แรกเลยช่องทูขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ